นี่ทาง ไป <coughs> ธัมเมกขสถุป ก็ อากาศ สิบสอง องศา แล้วก็มีหมอก มากมาย เย็นเย็น ว่า ไม่ธรรมดา ประชาชนเขาก็ยัง ไม่ตื่น ยังไม่ตื่น ทาง ดู ทางเข้า ธัมเมกขสถุป ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็น สถานที่ แสดงธรรม ของพระพุทธเจ้า แก่ภิกษุ เจ้าที่ทั้งห้า